สวัสดีครับวันนี้ผม จะมานำเสนอโปรแกรม K-Calorie ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับการเลือกดูเมนูอาหาร แล้วก็จะแสดงแคลอรี่ขึ้นมาด้วยนะครับ ในเบื้องต้น เดี๋ยวเราจะเปิด โค้ดขึ้นมาใหม่นะครับ นี่คือหน้าดีไซน์ เครื่องมือที่ใช้เราจะที่ผมใช้นะครับจะเป็น Panel Label แล้วก็ Button นะครับ โดย Panel นี่จะใช้สำหรับไว้เลือกเมนูอาหาร โดยจะใส่ไว้ในโค้ดนะครับ Button นี้ก็จะเป็นเปิดโหมดหน้าต่อไปนะครับ เดี๋ยวทีนี้ไปดูทางโค้ดกันดีกว่า โค้ดครับสำหรับในส่วนนี้นะครับ จะใช้ทำให้ จะเซตพื้นหลังไว้ว่าเป็นสีเหลืองก็เป็นโหมดปกตินะครับ และ โค้ดขั้นต่อมาก็จะเป็นโค้ดที่ ใส่ใน Panel นะครับ จะเป็นพวกชื่ออาหาร แล้วก็จะเป็นแคลอรี่อยู่ใน บรรทัดต่อไปนะครับ ส่วนรูปภาพนั้นเราก็จะมีโฟลเดอร์แยกอยู่นะครับ มี3โฟลเดอร์ มีทั้ง เมนูเครื่องดื่มอาหาร แล้วก็ เมนูเซตนะครับ จะเป็นชุดรวมของมัน ส่วน resize นี่ก็จะเป็น โค้ดของการ ใช้ run นะครับ ทีนี้เรามาลอง run โปรแกรมดู ครับผมนี่คือ หน้าต่างปกติของเมนูนะครับ ชื่อ Calorie per menu นะครับ โดยเมนูนี้จะโดยโปรแกรมนี้จะออกแบบมาให้ใช้งานในเบื้องต้นก่อนนะครับ ยังไม่สมบูรณ์มากพอก็คือ ใช้เบื้องต้นก็ โดยที่เราจะสมมุติว่าเราจะกินข้าวกลางวันหรือข้าวเช้าสักมื้อหนึ่ง เราจะเลือกเมนู เบาๆ สมมุติอย่างเช่นกระเพาะปลา ครับพอเลือกกระเพาะปลาปุ๊บก็จะมีแคลอรี่ ออกมาพร้อมรูปภาพแสดงออกมานะครับ ส่วนเครื่องดื่มก็เช่นกันครับ แสดงรูปที่เดียวกันแล้วทีนี้สำหรับคนที่อยากลดความอ้วนนะครับ เราก็มีโหมดไดเอท โดยในโหมดนี้จะมีอาหารเป็นเซตๆไปนะครับสำหรับคนที่ต้องการลดความอ้วน อย่างเช่น โดย เราไม่ใช่ว่าจะมีแค่เมนูอย่างเดียวเราจะมีกำหนดไว้ให้ว่า สำหรับโหมดคนที่ต้องการลดความอ้วนนั้นจะควรกินประมาณ 1,000 ถึง 1,500 แคลอรี่ ครับสำหรับคนทั่วไปที่กินปกติก็ 2,000 ถึง 2,500 แคลอรี่นะครับ ตัวอย่างนะครับก็ประมาณเซตที่ 1 ของโปรแกรมของผมก็ จะมี พวก แพนเค้กน้ำผักผลไม้รวม ครับก็ทั้งหมดแล้วก็ประมาณ 175 แคลอรี่ก็เหมาะสำหรับคนที่กำลังลดความอ้วนอยู่ในตอนนี้นะครับผม เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ